มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ ปิ้งไก่พี่น้อง ป้อนข้าวผัวก่อนพี่น้อง เฮ็ดเวียกหลายจนข้าวน้ำซ้ำปลาบ่ได้กินตะลิโตนซะ เฒ่าอะ หมูมันแพงเด้อพี่น้องเด้อ กินไก่ไปก่อนเด้อ ฮ้อน ทอดฮ้อนๆ เลยเด้นี่ตี เออ อยู่นี่เขาแบ่งให้ดีให้เจ้าของบ่ได้ ว่าสิเฮ็ดจั่งใด ไก่ลวกปาก ก็ยังบอกว่ามันฮ้อน มันฮ้อน ห่วย โอ้ แซ่บบ่ตี หอมเป็นตาแซ่บ
อ่ะ
บ่ ย้านอ้วน ช่วงนี้ไก่แพงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ บ่แม่น หมูแพง กินไก่ไปก่อนเนาะ ไม้ละ 10 บาท
ไก่แพงเด้ กินหยัง
ไก่แพง กินปลา
ปลาแพงเด้
ปลาแพง ปลาแพงกินหำ
หำแพงเด้
หำแพงก็บ่ต้องแดกหยังจักแนว ห่วย นี่ล่ะพี่น้อง ชีวิตยูทูบเบอร์ ช่องอื่นบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใด แต่ช่องตีเล็กกับวุ้นเส้นก็ประมาณนี้เนาะ ชีวิตบ่ได้มีกินข้าวเป็นเวลาเวลาดอก ก็คือสถานการณ์นี่ก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เห็นตลาดอยู่ไสก็จอดซื้อแนวกินพี่น้อง นี่เบิดนี่ก็ 50 บาทพี่น้อง เอ้ย บักอันนี้แหม่
เนี่ย
กัดมือ
บ่บอกอันนี้ บอกบักอันนี้ บอกแล้วก็ตับ
หากัดมือกัน
เว้าดีๆ บอกกับผัว เว้าดีๆ
มันตกใจ มันสิเว้าดีได้ติ ห่วย เอ้า
<laughs>
แหม กัดมือเฮาแหม ให้เฮาเว้าม่วนว่า ไอ้ตีกัดมือ ไอ้ตี ไอ้ตีกัดมืออีหล่า ว่าจั่งซี้บ่ ห่วย
เราไปสิฮู้ว่าจักตอนไก่ตอนมือ ห่วย เออ
ยำทั้งกระดูกได้บ่
บ่ได้
มันกินบ่ได้ มันทุบเละปานนี้ เหี่ยไสล่ะ
โอ้โห
เอ้ย ลำบากหลายพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ เป็นหยังตีเล็กคือให้วุ้นเส้นมานำ นี่ล่ะ เหตุผลหนึ่ง ก็ได้ซอยส่วนผัวจั่งซี้ล่ะ ยามเขาขับรถก็พอได้ยื่นใส่ปากเขา บ่ได้มีประโยชน์หยังหลายอย่างดอกพี่น้อง เอาไว้เขาใส่ซื่อๆ ดอก
หลักๆ บอกเพิ่นนำมา มาจ่มให้ผัวหลักๆ
เขาจ่มย้อนหยังเนาะพี่น้อง เขาก็จ่ม คันเขาบ่ฮักเขาบ่จ่มดอก หมู่บ่ปากบ่เว้านั่นล่ะ เขาเบิดฮัก เขาบ่ห่วงใย เขาบ่ใส่ใจ บ่แม่นว่า เฮ้ย ได้เมียดีบ่จ่มบ่ปากบ่เว้า แท้ๆ เขาไปลักเล่นผู้บ่าว เขาเลยบ่ได้มีเวลามาเว้านำผัว จำไว้เด้อพี่น้องเด้อ ฟังไว้ หมู่บ่ปากบ่เว้านำผัวว่าเขาดีบ่แม่นแท้ เขาไปลักเซิงผู้อื่นแล้ว หมู่มันปากแวะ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  มันบ่มีหยังดอกพี่น้อง ฟังมันโลด ยามมันจ่มมันด่าหัวเราะพุ้นน่ะ
กุลสตรีที่ดีต้องห้ามด่าผัว
มึงไปเอาเมียกือว่า เอาเมียกือมันสิเป็นจั่งใด
หัวแตกอย่างเดียว
เป็นหยัง
เว้าบ่ได้เนาะ
ถ้ามันด่าเด้อ สิด่าเฮ็ดจั่งใด
มันด่าบ่ได้มันก็สิ
บ่ ยามมันสูนมันเว้าบ่ได้ มันสิเฮ็ดจั่งใด ลองเฮ็ดท่าเบิ่ง ผู้ลางคนมักเสียงหัวเราะข้อย ผู้ลางคน อีปอบมึงเอ้ย มึงหัวเราะเป็นตาตายแท้ ว่าซั่นว่า อันนี้ก็ 4 โมงยัง เวลาเฮากินตอนนี้เฮา 4 โมงไป
บ่าย 3
ข้าวเที่ยงของตีเล็กกับบ่าย 3 นะพี่น้อง ก็อยู่จั่งซี้ล่ะ คือเห็นนี่ล่ะ คันลิโตนก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจแหน่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ รถหยังล่ะตี
มอเตอร์
คือดังดีแท้ แต่กอดแอวดีแท้ ว้าย ฮ้อนทอดใหม่ๆ เนาะ ก็ฮ้อน บ่ยัง แก๊สเขาซะเนาะ เอาน้ำให้กินบ่ทันเด้
คือตอนไหน
ก็มันเละ เขาฟักเขาทุบจนว่าแหม คือมันซี่โครงจริงๆ นะตี ซี่โครงแบบไม่มีอะไรเลย มันพยายามอยู่ตี พยายามเลือกสิ่งดีๆ ให้เจ้าของอยู่ มันฮ้อน มันเลือกบ่ได้ หิวข้าวสิตายข้าวพี่น้องเอ้ย ลวกมือ <laughs> ดีมักเขาบ่ ฮะ
ฮะ
มักแฮงบ่เขา เออ
แฮง
มักเขาย้อนหยัง
อ๋อ มันมีคนมัก
เอา <laughs> ก็หัวว่ามีคนมัก ฮะ เจ้าคือดูถูกเขาแท้ มักย้อนบ่มีคนมักว่าซั่นพี่น้อง ใจเย็น อย่าโค้งแฮงหลาย โครงไก่สิกระเด็น เขาสิเฮ็ดจั่งใดกับโครงไก่หมู่นี้ เจ้าของจอดได้บ่
เป็นหยัง
เขาสิเอาหมู่ที่มันเป็นอันนี้ถิ่มเนาะ ให้มันเหลือแต่แนวดีๆ หมู่นี้ก่อน เจ้าของนี่ จอดอีกแป๊บนึงได้บ่ เปิดกระจกลงให้เขานะ ลำบากเด้พี่น้องเอ้ย อย่าถืออย่าซาเด้อ นี่มันทุบเละพี่น้อง นี่เลย ไปโคตรต่าง
เข้าไป
พอแล้ว ก็บ่ได้โยนใส่หน้าบ้านเพิ่นดอกพี่น้อง โยนกระดูกไว้ให้หมากินนำทาง
อิ่มไก่แล้วกินเนื้องัวได้บ่เนาะบัดนี้
ซื้อเนื้องัวมาสิซอยจุ๊มื้อแลง ซื้อเนื้องัวมาโลนึงเท่าใดนะ แต่ว่าอยู่นี่เนื้องัวถูกเนาะ
290 บาท
ตัวเองว่าถูกไหม เฮาไปซื้ออยู่หั่นเท่าใด 350
ก็ส่ำนี้ล่ะ
บ่ ซื้อเนื้องัวว่าสิไปซอยจุ๊สู่ทีมงานกินพี่น้อง รอมันกินหลายๆ มันจะสิกินซอยจุ๊ <laughs> ป๊าด ข้าวปั้นใหญ่เบิดเลยแหม เปลี่ยนกันกินเด้พี่น้อง ผัวอั่นขับรถก็ต้องป้อนเขา เจ้าของกินยามใดก็ได้ดอกว่าแต่ผัวอิ่ม เห็นข่อยเว้าปากหมา เว้าบ่ม่วนนำผัวข่อย ฮักผัวข่อยคือหยังนี่ เบิดไปเฒ่า เฒ่าอะ ใบมะกรูด <laughs> เป็นไงเฒ่า ไก่อิ่มไป ข่อยอยากล้างมือแล้ว
เฒ่าไก่เบิดแล้ว
อันนี้ข้าวหนึ่ง พอยัง พอแล้วเนาะ จอดให้เขาล้างมือเด้อ จอดอีกแล้วพี่น้อง หยิบไก่ออกก่อนทีเนี้ย หยิบไก่ออก เปิดก็เปิดบ่ได้ เปิดให้แน่ เปิดล็อกอะ ล้างมือก่อนพี่น้อง ลำบากเด้อนี่ อย่าว่าบ่ลำบาก ลำบากแต่ก็สู้คือเก่าล่ะเนาะ เบิ่งว่าแกะไก่ แกะกระดินฮอดในรถ สีกชิ้นไก่อะ
ห่วย มันคือบ่มา มันคือบ่มา มันคือบ่มา
มันหยัง ฮะ แสดงกล้ามดากอีหยัง ไปพี่น้อง จอดต่อละ ไปเฮาบัดนี้ อยู่ท้องแล้ว วุ้นกินยามใดก็ได้เด้ เพราะว่าเฮานั่งเนาะ ได้ของดีมาพี่น้อง ไปหาซื้อน้ำมันบ่มีขาย ข้าวหมากข้าวหวานเนาะพี่น้อง เดี๋ยวซิมให้เอฟซีเบิ่งก่อน ผู้ใดฮู้จักแหน่ ข้าวหมากข้าวหวาน แล้วเบิ่งสิมาซิมให้เบิ่งจักคำ มันคือเหล้านี่ล่ะ ก็ส่ำเหล้าแล้วเนาะ อุ้ย น้ำมันแหม จะซด เดี๋ยวซดน้ำมันก่อนเด้อ มีแฮงพี่น้องเอ้ย ได้หยอดคอไก่พอมีแฮงเนาะพี่น้อง ข้อยดีใจข้อยได้กินข้าวหมาก แซ่บแฮง แซ่บแฮง กำลังเป็น กินบ่
เป็นหยัง
กำลังเป็น เพราะเป็นเหล้าโพ กินบ่
กินบ่เป็น
สิจะขามแฮงเด้อ เขาสิซดน้ำเด้อ โอ้ย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะแนวข่อยมัก เอาไว้ก่อนมันกินลำบาก เอามายั่วเอฟซีซื่อๆดอก อย่าลืมบอก โอเคค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยัง ให้พาเบิ่งบรรยากาศสองเฒ่าตายายเนาะพี่น้อง <laughs> ว่าอยู่ดีมีแฮง ว่าอยู่จั่งใดกินจั่งใดเนาะ แต่ละมื้อ กับการเดินทางไปนำ ถ่ายคลิปไปนำ เว้านัวหัวม่วน สาระบ่มีดอกพี่น้อง ช่องนี้ แต่ได้ความ ผู้เพิ่นมักก็สิได้ยิ้มแหน่ ได้หัวแหน่ เครียดให้ผัวอยู่ก็สิพอได้หัวได้บาดนี้ ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ